พรุ่งนี้ก็เป็นหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนจับตาคือการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB นะคะเรามาเกาะติดกันหน่อยดีกว่านะคะว่านัยยะของการประชุมครั้งนี้มีโอกาสจะขึ้นดอกเบี้ยแรงหรือเปล่านะคะ 0.5% อย่างน้อยหรือจะไปถึง 0.75% หรือไม่แล้วก็จะส่งผลในมิติของการจัดการเงินเฟ้อให้อยู่หมัดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะพูดคุยพร้อมกันกับพี่ต้นนะคะคุณศรชัยสุเนตาค่ะผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารฝ่าย SCB CIO และผู้จัดการและผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Investment Office and Product ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสวัสดีค่ะพี่ต้นคะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นสวัสดีครับคุณวิทย์ครับ
พี่ต้นสวัสดีครับพี่
ค่ะ
พี่ต้นครับพรุ่งนี้เขาจะมีการประชุม ECB กันแล้วนะครับอยากให้พี่ต้นอัปเดตสักนิดนะครับเรื่องของท่าทีของพวกเขารวมถึงสถานการณ์เงินเฟ้อที่กดดันพวกเขาอย่างแรงในเวลานี้ครับ
อืม ครับก่อนอื่นต้องพูดถึงเงินเฟ้อในยุโรปก่อนนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงดอกเบี้ยเนี่ยต้องบอกว่าเงินเฟ้อในยุโรปยังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งมีแนวโน้มสูงมากเลยว่าอาจจะ ไปพีคเนี่ยประมาณไตรมาส 4นะฮะในขณะที่ของสหรัฐเนี่ยพีคไปแล้วนะครับเมื่อสิ้นสุดไตรมาส
อืม
2สาเหตุหลักๆของยุโรปที่ยังขึ้นต่อเนื่องก็อย่างที่คุณวิทย์คุณเฟิร์นอ่านข่าวเมื่อกี้นะครับเรื่องของวิกฤตพลังงานในยุโรป
อืม
ต้องบอกว่าวิกฤตพลังงานในยุโรปเนี่ย มันทำให้ ค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานเนี่ยสูงขึ้นเยอะมากนะครับ สังเกตไหมครับว่าเยอรมันเองเนี่ยต้องนำเข้าพลังงานจากรัสเซียเนี่ย45%นะครับเปอร์เซ็นต์ของพลังงานที่ใช้ทั้งหมดฉะนั้นการตัดท่อก๊าซ Nord Stream เนี่ย มันส่งผลอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมากในยุโรป ก็ต้องบอกว่าเงินเฟ้อในยุโรปเนี่ยเราคิดว่าน่าจะสูงกว่า 10% นะครับในไตรมาส
อืม
4 ก่อนที่จะปรับตัวลดลง แล้วอีกประเทศหนึ่งซึ่งออกจาก EU ไปแล้วก็คือ UK นะครับ UK นี่ก็สูงเช่นกันนะครับไตรมาส
ค่ะ
4 อาจจะไปเห็นพีคประมาณ 12% นะ ซึ่งถือว่าสูงค่อนข้างสูงมากในยุโรปถ้าเปรียบเทียบกับในอดีตที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นทิศทางอัตราดอกเบี้ยแน่นอนครับการประชุมวันที่8นะครับในช่วงหัวค่ำของบ้านเราเนี่ย มีแนวโน้มค่อนข้างสูงฮะที่จะขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงมากกว่าเดิมอีกครั้งล่าสุดเนี่ยคือ 0.5 นะฮะ มันก็เลยทำให้ดอกเบี้ยของยุโรปเนี่ยจากเดิมติดลบนะครับ 0.5 มากลายเป็น flat อยู่ที่ 0% ครั้งหน้าในวันพฤหัสนี้ที่จะขึ้นเนี่ย ถ้า 0.75 เนี่ยนะครับก็จะเริ่มเป็นบวกแล้วนะครับแล้วก็ ตัวเลข consensus ของตลาดเนี่ย forecast กันว่าดอกเบี้ยของยุโรปเนี่ยอาจจะไปหยุดอยู่ที่ประมาณแถวๆ 1.65 ถึง 2%
อืม
นั่นก็หมายถึงเป็นบวกนะครับ 1.65 ถึง 2% นั่นก็ยังเหลือรูมที่ดอกเบี้ยจะขึ้นไปอีกพอสมควรนะครับ
อืม
สาเหตุหลักๆก็มาจากปัญหาเงินเฟ้อที่เกิดจากเรื่องราคาพลังงานในยุโรปนั่นแหละครับครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นขึ้นแน่นะคะแล้วก็เราคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้มากกว่ากันระหว่าง 0.5 กับ 0.75 หรือจะไปถึง 1 ไหมคะพี่ต้น
ตอนนี้คิดว่า 0.75 ครับ ก็คงจะมากกว่าครั้งที่แล้วที่ขึ้น
อืม
0.5 นะครับคุณฝน
อืม
0.75 นี่ก็ถือว่า
ครับ
aggressive มากนะครับ ก็ใกล้เคียงกับเฟดไปแล้วนะครับ
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
อืม
และในทางของเฟดเองล่ะคะเพราะว่าต้องยอมรับว่าเงินเฟ้อแม้ว่า
ครับ
ครับ
หลายคนมองว่าจะพีคไปแล้วเรามองแบบนั้นหรือเปล่าแล้วก็ในมิติของแจ็คสันโฮก็ชัดเจนนะคะว่า hawkish tone ยังอยู่นะคะเราก็จะจัดการเงินเฟ้อแม้ต้องแลกกับภาพของเศรษฐกิจที่ชะลอก็ตามพี่ต้นประเมินเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ คือดอกเบี้ยสหรัฐอะครับถ้าเราดูเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันพีคไปตอนปลายไตรมาส2นะครับแล้วก็ตอนนี้ ล่าสุดที่ประกาศของเดือนที่แล้วก็เริ่มปรับตัวลดลงนะครับเดือนนี้เงินเฟ้อสหรัฐจะประกาศประมาณวันที่13กันยายนนะครับ
อืม
เราดูจากราคาพลังงานที่มันปรับตัวลดลงนะครับราคาอาหารที่ทรงตัวมากขึ้น แล้วก็ไปดู inflation ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบไปด้วย ราคาเกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยพวกค่าเช่านะครับ ยาแรงที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันทำให้ mortgage rate เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมาก แล้วมันทำให้
อืม
home sales ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีทิศทางที่ชะลอตัวลงนั่นหมายความว่าอีกแนวโน้มต่อไปราคาค่าเช่าบ้านก็คงจะลงด้วยฉะนั้น core inflation ของสหรัฐก็คงน่าจะปรับตัวลดลงนะครับฉะนั้นทิศทางเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยน่าจะค่อยๆทยอยลดลง นะครับ
อืม
วันที่13นี้ก็คงจะประกาศตัวเลขเงินเฟ้อที่อ่อนลงจากเดือนก่อนหน้านะครับแต่ต้องบอกว่าเงินเฟ้อที่ซอฟลงเนี่ยมันไม่ได้ซอฟลงเร็วนะครับโดยปลายปีนี้เราก็ยังคิดว่าเงินเฟ้อสหรัฐมันน่าจะอยู่ประมาณแถวๆ 7% กว่าๆนั่นหมายความว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากเงินเฟ้อที่ลดลงนะดอกเบี้ยนโยบายก็พูดชัดเจนนะครับว่าเขา
อืม
behind the curve เยอะนะฮะฉะนั้น
ค่ะ
การขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องแล้วล่าสุดก็ที่ประชุมที่แจ็คสันนะฮะก็ยัง hawkish ค่อนข้างมาก นั่นหมายความว่า สหรัฐต่อจากนี้ก็คง วันที่13เนี่ยจะเป็นตัวอันนึงหลักๆเหมือนกันที่เขาจะดูว่าเงินเฟ้อมันลงมาอยู่ในระดับที่เขาพอใจไหมถ้าพอใจก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณ 0.5 ในประมาณปลายเดือนนี้นะครับแต่ถ้าลงช้าเนี่ยผมว่า
อืม
0.75 เหมือนเดิม
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องทิศทางอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามันสะท้อนออกมาที่
ค่ะ
bond yield แล้วด้วยนะครับ bond yield เนี่ย
โอ้
ช่วงก่อนหน้าเนี่ยก่อนต้นเดือนสิงหาเนี่ยจะยืนอยู่ต่ำกว่า 3% ตอนนี้ bond yield สหรัฐเนี่ยไปประมาณ
อืม
3.2% แล้วนะครับก็สะท้อนถึงความ
อืม
hawkish ของเฟดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับครับ
ครับพี่ต้นครับเราเห็นภาพของเรื่องของมหภาครวมถึงทิศทางเงินเฟ้อของทั้งยุโรปและอเมริกากันแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามาทับซ้อนกับเรื่องภาพของการวางแผนการลงทุนครับพี่มันมีความเชื่อมโยงอย่างไรทิศทางจะเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับ ต้องบอกว่า bond yield ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่หัว curve กับท้าย curve เลยนะครับถ้าคุณวิทูลสังเกตเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ย bond yield สหรัฐตัวระยะยาวๆอย่าง10ปีเนี่ยเพิ่มไป 3.2 ระยะสั้นเนี่ยสูงกว่านั้นอีกนะครับมันเกิด
อืม
inverted yield curve ค่อนข้างเยอะมากตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เยอะประมาณสูงที่สุดในรอบหลายๆปีเนี่ยนะครับ ถามว่ามองออกไปข้างหน้าแล้วเป็นไงก็ต้องบอกว่ามองไปข้างหน้าเศรษฐกิจน่าจะชะลอตัวใช่ไหมครับในขณะที่ bond yield เพิ่มขึ้นมันก็เลยทำให้ พวกตราสารหนี้ต่างๆในสหรัฐเนี่ย ยิวมันปรับตัวเพิ่มขึ้นในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่ากลยุทธ์การลงทุนจากนี้เนี่ย เราก็ให้ซื้อตราสารหนี้ระยะยาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นอันนึงที่สามารถจะสร้างกระแสเงินให้กับพอร์ตการลงทุนได้ในช่วงจังหวะที่ดอกเบี้ยมันยังขึ้นไม่สุดในขณะที่ดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าเริ่มน่าสนใจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินเฟ้อของสหรัฐก็คง possibility ที่มันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่าประมาณไตรมาส 2เนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ยากแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยหัว curve เองก็น่าสนใจเช่นกันฉะนั้นการวางกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ ถ้าเป็นนักลงทุนสถาบันก็อาจจะเรียกว่าการลงทุนแบบบาร์เบลก็คือ
อืมอืม
ลงทุนต้น curve ด้วยปลาย curve ด้วยนะครับ
อืม
มาผสมกันเพื่อให้ได้กระแสเงินที่มันสูงมากขึ้นอันนั้นก็เป็นกลยุทธ์อันหนึ่งที่น่าสนใจครับต่อจากนี้
ค่ะ
ครับผม
แล้วในผลิตภัณฑ์อื่นล่ะคะอย่างเช่นอัตราสารทุนนะคะหรือว่า asset อื่นไม่ว่าจะเป็น REIT หรือว่า commodities เรามองยังไงบ้างคะ
เรามองเรื่อง REIT เนี่ยเป็น positive side มากขึ้นนะครับ อย่างเรื่อง REIT เนี่ย ต้องบอกว่าถ้าทิศทางอัตราดอกเบี้ยมันพีคไปแล้วเนี่ยนะครับ รวมถึง เงินเฟ้อที่ยังทรงตัวอยู่ในระดับ ไม่ได้ต่ำไปมากนักนะครับ REIT ก็จะเป็นอีกอันนึงที่เป็นเรื่องการ hedging นะครับของเงินเฟ้อได้นะครับแล้วถ้าเกิดกลับมาดูน่าสนใจมากๆก็ REIT บ้านเรา REIT บ้านเราเนี่ย ต้องบอกว่ามันมี factor อื่นด้วยนะครับนอกจากเรื่องเงินเฟ้อก็คือเรื่องของ reopening ประเทศนะครับนั่นหมายความว่าการ reopening ประเทศเนี่ยนักท่องเที่ยวกลับมาเยอะขึ้นนะครับ occupancy rate ของโรงแรมมากขึ้นห้างสรรพสินค้าดีมากขึ้นพวกนี้ครับมันจะส่งผลทำให้ น่าสนใจลงทุนนะครับใน outlook ข้างหน้ารวมถึงเรื่อง valuation ด้วยนะครับ REIT บ้านเราก็ ค่อนข้างมี valuation ที่ดึงดูดใจนักลงทุนในช่วงนี้นะครับครับ
อืม
ก็น่าสนใจเช่นกันครับครับ
ครับข้อแนะนำของพี่ต้นนะครับต่อนักลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้ที่เงินเฟ้อในบางภูมิภาคแตะพีคไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
บางภูมิภาคยังไม่จบข้อแนะนำของพี่ต้นเป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงแน่นอนครับ ก็ต้องระมัดระวัง ต้องบอกว่าสินทรัพย์เสี่ยงในระยะสั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะ อย่างครั้งที่แล้วที่เราคุยกันนะครับคุณวิทูลเฟิร์นเมื่อสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วที่ Tech Stock วิ่งขึ้นมาเยอะๆใช่ไหมครับแล้ว
ค่ะ
อืม
คำถามเราก็คือว่าเฮ้ยมันจะไปต่อไหมวันนั้นเราก็บอกว่ามันน่าจะปรับฐานแล้วแหละนะครับเพราะว่า
อืม
เรื่องทิศทางอัตราดอกเบี้ยมันก็เป็นอยู่นะครับวันนี้ Tech Stock ก็ปรับฐานกลับมาอีก ก็ต้องบอกว่าเรื่องหุ้นนะครับตลาดหุ้นถ้าดอกเบี้ยยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ยังมีทิศทางขาขึ้นแล้วแบบ hawkish ด้วยเนี่ยผมว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะ sideway นะครับ
อืม
ปรับฐานขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะครับสอดคล้องกับตัวเลขเงินเฟ้อกับตัวเลขอัตราดอกเบี้ยนะครับ
อ๋อ
การที่ตลาด sideway เนี่ยนะครับ มันเป็นจุดเข้าซื้อเหมือนกันสำหรับการลงทุนระยะยาว อาจจะระยะสั้นเนี่ยอาจจะเพิ่มน้ำหนักมากไม่ได้เท่าไหร่แต่ระยะยาวๆเนี่ยต้องสังเกตดูนะครับถ้าตลาดปรับฐานแรงๆเนี่ยนะครับก็น่าสนใจเช่นกันที่จะค่อยๆเข้าไปเก็บอันนั้นคือกลยุทธ์การลงทุนในหุ้นครับส่วนกลยุทธ์ตราสารหนี้อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้เป็นต้นไปมันก็น่าสะสมอยู่แล้วนะครับด้วย bond yield ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาสูงเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถสร้างกระแสเงินในพอร์ตได้ค่อนข้างเยอะนะครับครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ต้นคะที่มาอัปเดตกันสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากครับพี่ต้นครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี
คุณศรชัยสุเนตานะคะจากทาง SCB CIO นะคะสิ่งที่เราเห็นก็คือเงินเฟ้อของยุโรปหรือว่าอังกฤษเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะคะน่าจะไปพีคในไตรมาส 4เพราะว่ามีวิกฤตพลังงานแต่อเมริกาน่าจะพีคไปแล้วนะคะแล้วก็ค่อยๆลดลงแต่ว่าลดลงช้าๆปลายปีก็ยังอยู่แต่ 7% ดังนั้นดอกเบี้ยขึ้นต่อเนื่องค่ะใครลงทุนนะคะ bond yield เนี่ยตอนนี้ขยับขึ้นดังนั้นถ้าไปดูแล้วทาง SCB CIO ก็บอกว่าระยะยาวเนี่ยนะคะตราสารหนี้ระยะยาวลงทุนได้ไหมได้ยังสร้างกระแสเงินนะคะแต่ว่าก็เริ่มน่าสนใจสำหรับตัวตราสารหนี้ระยะสั้นส่วน REIT นะคะก็ป้องกันความเสี่ยงเงินเฟ้อได้ REIT ไทยก็น่าสนใจราคาถูกด้วยมีธีม reopening ด้วยส่วนหุ้นก็อาจจะไซด์เวย์นะคะระมัดระวังการลงทุนหน่อยยกเว้นลงทุนยาวจริงๆก็อาจจะทยอยซื้อตอนตลาดหุ้นปรับตัวลงได้ค่ะพี่วิทย์คะ
อันนี้ต้องบอกหัวเลี้ยวหัวต่อมากนะครับเพราะว่าหลายอย่างยังไม่แน่นอนกันเลยนะครับเดี๋ยวจะต้องมาดูท่าทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเงินเฟ้อสหรัฐพีคจริงไหมและลงในจังหวะใดกันบ้างนะครับส่วนยุโรปและอื่นก็คงต้องมอนิเตอร์กันต่อไปด้วยครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ